สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องทางการเรียนรู้นะครับสำหรับวันนี้ผมจะมาสอนเรื่องของวิธีการใช้ปฏิทิน หรือ ใช้งานปฏิทินของตัว Google นะครับบน Google นะครับบนออนไลน์นะครับสำหรับ การเรียนการสอนแล้วกันนะครับสำหรับการเรียนการสอนนะครับ ก็คืออาจารย์ตั้งตารางเรียนให้กับนักเรียน นักเรียนเข้ามาดูตารางเรียนของตัวเอง นี่คือคอนเซ็ปต์ของเราวันนี้ นะครับ มาสอนทั้ง วิธีการตั้ง วิชาสอนของอาจารย์นะครับ ตารางสอนของอาจารย์ แล้วก็ มาสอนทั้งวิธีการเข้าดูและวิธีการเข้าใช้งานของนักเรียนนะครับ ในตัว Google App ปฏิทินนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งมือถือแล้วก็ทั้งคอม ส่วนวันนี้ผมจะมาสอนเรื่องของคอมพิวเตอร์นะครับ เบื้องต้นนะครับ ใครที่เข้ามานะครับก็ Google ได้เลยครับ พิมพ์ Google หรือว่าสามารถคลิกที่แท็บตรงนี้ได้เลยนะครับ แท็บตัวแอปนะครับ แล้วก็ไปที่ตัวปฏิทินนะครับ หรือว่า Calendar นะครับ บางคนก็จะเป็นปฏิทิน บางคนก็จะเป็นภาษาอังกฤษก็เป็น Calendar นะครับ คลิกเลยครับ คลิกเสร็จแล้วเราจะเข้ามาหน้านี้นะครับ เบื้องต้นเนี่ยนะครับ กรณีที่นักเรียนจะเข้ามาดูตารางเรียนของตัวเองได้นะครับ นักเรียนไม่ต้องทำอะไรนะครับ ไม่ต้องจัดตารางนะครับ ให้อาจารย์เป็นคนจัดตารางสอน นะครับ เรามีหน้าที่แค่จัดตารางเรียน แต่สิ่งสำคัญที่ต้องมีคือ Account Gmail นะครับ ทุกคนที่เป็นนักเรียนต้องมี Account Gmail นะครับ ถ้าไม่มีอาจารย์ต้องให้สมัครนะครับ หรือเราตัวเราเองต้องสมัครตัว Gmail แล้วก็เชื่อมโยง Account กับ มือถือหรือโน้ตบุ๊กคอมพิวเตอร์นะครับแล้วต้องจำให้ได้ด้วยนะครับ อย่าลืมนะ <laughs> ตัว Gmail ของตัวเองนะครับ ต้องมี Account Gmail แล้วก็เชื่อมโยง Account Gmail กับตัว Google ไว้ นะครับ อาจารย์ก็ต้องแจ้ง แล้วก็สิ่งที่อาจารย์ต้องมีคืออีเมลหรือ Gmail ของนักเรียนทุกคน อันนี้ต้องจำให้ดีนะครับ อาจารย์ต้องเก็บ Gmail ของทุกคนไว้นะครับ อาจารย์ต้องมีนะครับ แล้วก็นักเรียนต้องมี Gmail ของตัวเอง แล้วก็ต้องจำให้ได้นะครับ สิ่งที่ต้องมีคือตัวนี้นะครับ ย้ำนะครับ ต้องมีนะครับ ต่อมาก็เข้ามาครับ เข้ามาหน้าปฏิทินนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอาจารย์หรือนักเรียน part แรกผมจะมาพูดถึงเรื่องของการตั้ง จัดตารางของอาจารย์ก่อนนะครับ ส่วนของนักเรียนเนี่ยนะครับ คุณไม่ต้องทำอะไรนะครับ คุณรอตารางที่อาจารย์จัดอย่างเดียวนะครับ มีหน้าที่เข้ามาดูวันและเวลานะครับ หรือสิ่งที่กรณีอาจารย์ทำแจ้งเตือนให้นักเรียนทราบ นักเรียนก็จะมีตัว แจ้งเตือนว่าต้องมีเรียนนะครับก็จะมีไปหานักเรียน แล้วก็มีการตอบกลับของตารางเรียนของอาจารย์นะครับมาดูกันครับ ก่อนอื่นนะครับ อาจารย์ต้องเป็นคนตั้งก่อนนะครับ สมมุติว่าผมเป็น อาจารย์ภาษาไทยแล้วกันนะครับ ผมคืออาจารย์ภาษาไทยนะครับ อาจารย์ภาษาไทย ต <coughs> ขออภัยด้วยครับผมคืออาจารย์ภาษาไทยนะครับ ผมมีสอนภาษาไทยทุกวันเลยนะครับการเรียนก็คือจันทร์ถึงศุกร์ถูกไหมสมมติว่าเรียนจันทร์ถึงศุกร์แล้วกันนะครับ หรือใครสอนมากขอโทษทีครับสมมติว่าผมเป็นอาจารย์นะครับผมต้องสอนนักเรียนเนี่ยวันจันทร์ถึงศุกร์นะครับหรือใครสอนมากกว่าวันจันทร์ถึงศุกร์ ก็ใส่วันเสาร์อาทิตย์ต่อได้นะครับผมสอน ภาษาไทยจันทร์ถึงศุกร์นะครับ ทุกๆวันนะครับไม่ว่าจันทร์อังคารพฤหัสศุกร์นะครับผมมีสอนอยู่2ห้องเรียนสอนห้องเรียนนะครับ มี สอนภาษาไทยป.1 กับป.2 แล้วกันนะครับป.1 กับป.2 นะครับ ผมก็สร้างห้องเลยครับ คือตั้งเฉพาะของตัวเองนะครับคลิกที่สร้างนะครับให้อาจารย์ไปคลิกที่สร้างนะครับแล้วก็ พิมพ์เลยครับ สอน หรือจะสอนมากกว่า1วิชาก็ได้นะครับสอน วิชาภาษา ไทยสามารถไป adapt ใช้ได้เองนะครับป โอเคครับป.1 ป.1/1 แล้วกัน นะครับ อีกตัวเป็นป.1/2 แล้วกันนะครับ <laughs> เป็นอาจารย์ป.1 แล้วกันไม่เอาป.2 นะครับ นะครับตัวนี้ไม่ต้องแก้ไขนะครับตัวนี้คือตัวกิจกรรมนะครับเราจะมีการซูมผ่านออนไลน์ต้องบอกอย่างนี้ครับทุกวันนี้เรื่องของโควิดถูกไหมครับ ผมเชื่อว่าโรงเรียนหลายที่เนี่ยนะครับมีการสอนผ่านตัว Google Meet หรือ Zoom นะครับ Google Meet หรือ Zoom นะครับมันสามารถเชื่อมโยงเข้ามาหากันได้ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับเราจะใช้เป็นกิจกรรมถ้าเกิดเราใช้เป็นงานเนี่ยมันจะไม่มีตัว Zoom นะครับถ้าเกิดเราใช้เป็นแจ้งเตือนเนี่ยจะเป็นแค่การแจ้งเตือนนะครับจะไม่มี Zoom จะไม่สามารถใช้ Meeting Google Meeting หรือว่า Google Zoom ได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะใช้เป็นตัวกิจกรรมนะครับอันนี้คือแจ้งอาจารย์ไว้นะก็คือกรณีจะตั้งแล้วก็จะต้องเปิด Google Meet นะครับหรือว่าตัว Zoom นะครับก็ต้องใช้ผ่านตัว กิจกรรมนะครับต่อมาครับอาจารย์ต้องตั้งนะครับต้องตั้งวันนะครับต้องตั้งวัน นะครับโอเคนะครับเคล็ดลับคือ อาจารย์ต้องเลือกวันที่ตัวเองมีสอนในอาทิตย์หนึ่งนะครับสมมุติว่าวันจันทร์อาจารย์มีสอนอยู่2ช่วงเวลา ภาษาไทยเหมือนเดิมนะครับหรือคุณจะมีมากกว่า1ภาสอน1วิชาก็สามารถ adapt ได้นะครับ ดูวิธีการคือสมมุติว่าผมมีสอนอยู่ วันจันทร์เนี่ยคือป.1 นะครับภาษาไทยป.1 คือเวลาอะไรนะวันจันทร์ก่อนนะ ตั้งเป็นวันจันทร์ที่30เริ่มตั้งแต่วันจันทร์ที่30แล้วกันนะครับ เริ่มตั้งแต่วันจันทร์ที่30นะครับ ผมมี สอนเวลา PM คือช่วงบ่ายนะครับ AM คือช่วงเช้านะครับ ผมมี สอนช่วง 10 โมงแล้วกันนะครับ 10 โมงจนถึง 11 โมงเช้า 1 ชั่วโมงนะครับ วิชานี้ ตลอดทั้งวันนะครับ อันนี้ถ้าเกิดเราคิดตลอดทั้งวันเวลาจะหายไปนะ เพราะงั้นก็ไม่ต้องติ๊กนะครับ ไม่ <laughs> ต้องติ๊กนะ ไม่มีใครสอนทั้งวันหรอกนะครับ ก็คือ 1 ชั่วโมง นะครับ ผมก็จะเพิ่มผู้เข้าร่วมนะครับ ผู้เข้าร่วมนะครับ เราจะต้องเพิ่ม นักเรียน ที่เราจะสอน หมายความว่าเราต้องใส่ตัวอีเมลนะครับก๊อปวางก็ได้นะ ที่ผมบอกว่าอาจารย์ต้องมีอีเมล ของนักเรียนนะครับ เพื่อที่จะส่งตารางเนี้ยไป หาตารางปฏิทินอีเมล ของนักเรียนคนนั้นๆนะครับ พอจะเข้าใจไหมครับคอนเซ็ปต์คือผมจะยกตัวอย่างอีเมลของผมอีกตัวหนึ่งก็แล้วกันนะครับ ก้อนแพงนะครับ gmail @gmail นะครับ .com นะครับ ผมเพิ่มไปนะครับ อันนี้ผู้จัดคือผมนะครับ แล้วก็ตัวนักเรียนที่ผมจะส่งไปหาเขานะครับ ถ้าอาจารย์มีมากกว่าก็ ใส่เข้าไปนะครับ แล้วก็สิทธิ์ในผู้เข้าร่วมนะครับ แก้ไขกิจกรรมไม่ต้องติ๊กนะครับ เขาจะสามารถแก้ไขอะไรต่างๆได้ เชิญผู้อื่น เขามีสิทธิ์เชิญผู้อื่นได้นะครับ แล้วก็ปิดไปเลยครับ ดูรายชื่อผู้เข้าร่วม จะให้เขาดูได้ไหมครับ ว่ามีใครเข้าเรียนบ้าง ถ้าเกิดกลัวว่าเอ้ยนักเรียนจะเห็นว่าเอ้ยคนเข้าร่วมน้อยทำไมเข้าร่วมน้อยก็ปิดก็ได้หรือเปิดก็ได้แล้วแต่นะครับ คือแล้วแต่อาจารย์นะว่าอยากจะให้นักเรียนคนนี้สามารถเชิญคนอื่นได้ไหมนะครับ ถ้าเกิดไม่ต้องเชิญนะครับ ก็ติ๊กออกนะครับ หรืออยากจะให้นักเรียนนะครับ เห็นรายชื่อคนอื่นๆที่เข้าห้องเรียนไหมก็ถ้าเปิดก็เขาจะสามารถเห็นได้ว่าใครเข้าเรียนบ้าง แต่ถ้าเกิดปิดเขาก็ไม่สามารถเห็นได้ว่าใครเข้าเรียนห้องนี้บ้างก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับผมก็ให้สามารถเห็นชื่อได้แต่ว่าไม่ต้องเชิญนะครับ เพราะเราอาจจะระบุใส่ในนี้อยู่แล้วว่า มีใครบ้างนะครับ อาจารย์ก็ใส่ตามอีเมลลงมานะครับ ใส่ลงมาเสร็จแล้วเนี่ยนะครับ มันจะเมื่อไหร่ที่มันมีนะครับ มันจะคลิกให้อัตโนมัตินะครับ ถ้าเกิดเราคลิกออกนะ สมมติเราคลิกออกนะครับ ค่าเริ่มต้นมันคือเพิ่ม Google Meet ไหมนะครับ แต่เราอันนี้มันเข้าไปแล้วนะครับ คืออันนี้คือเข้าร่วมนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ โอเค ผมคลิกออกทำไมเนี่ย <laughs> ก้อนแพ @gmail.com นะครับ เราเพิ่มไปเลยนะครับ โอเค กด enter ครับ โอเค อันนี้คือตัวนี้นะที่ผมจะใช้นะครับ แล้วก็ อันนี้สำหรับตัวผมเองนะครับ ตารางผมคือว่างนะ <laughs> คือตารางเราว่างอยู่แล้วเพราะเราเป็นคนสอนนะครับ ช่วงวันนี้เราตารางของช่วงทางการเรียนรู้นะครับอ๋อเราต้องใส่ว่าไม่ว่าง นะครับ เราต้องใส่ว่าไม่ว่าง เพราะว่าเรามีช่วงเวลาสอนคือช่วงนี้นะครับ เราจะมีช่วงเวลาสอนคือช่วงนี้นะครับ แสดงเริ่มต้นนะครับ เป็นค่าเริ่มต้นแล้วกันนะครับ แล้วก็แจ้งเตือนก่อน ผมให้แจ้งเตือนก่อน 5 นาทีนะครับ อันนี้จะเป็นตัว สอนตั้งแต่ อันนี้คือเราสามารถตั้งวันที่และอันนี้ได้นะครับ แต่อย่างนี้นะครับ ผมขออนุญาตคือผมขอใช้เป็นวันปัจจุบันของผมนะครับ เพราะว่าผมอยากให้เห็น ช่วงเวลาที่ คืออยากยกตัวอย่างด้วยนะครับ อันนี้คือเลือกวันที่ได้เลยนะ เลือกวันที่ได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตติ๊กอย่างนี้แล้วกัน นะผมอยากให้เห็นตัวอย่างเวลามันเด้งขึ้นมา ตอนนี้เวลา 4:30นะครับ ผมจะเป็น 45 นะครับ 45 ถึง 5:45นะครับ ก็คือ 1 ชั่วโมงนะครับ ก็คืออีก 15 นาทีเนี่ย ประมาณ 15 นาทีเนี่ย เราจะมี meeting นะครับ ผมอยากจะให้เห็นว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นเมื่อถึงเวลานะครับ โอเค ต่อมานะครับ การตั้งนะครับก็คือ ไม่เกินซ้ำอันนี้เปลี่ยนเป็นผมจะเปลี่ยนเป็น รายสัปดาห์ในวันศุกร์นะครับ หมายความว่าทุกๆวันศุกร์เวลาเนี้ยนะครับ ผมมีสอนภาษาไทยป .1/1 นะครับ หรืออย่างหนึ่งคือทุกๆเดือนนะครับ ก็คือ วันศุกร์ที่ 4 ก็คือวันศุกร์สุดท้ายของเดือนเนี่ยนะครับ ในช่วงเวลา 4:30จนถึง 5:30ผมมีสอนภาษาไทยป .1 นะครับ พอจะเข้าใจไหมครับ พอจะเข้าใจไหมนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับการตารางเรียนเนี่ยมันเป็นอาทิตย์อยู่แล้วถูกไหมครับ ก็คือถ้าวันจันทร์คุณสอนวิชานี้ช่วงเวลานี้นะครับ วันจันทร์ถัดไปคุณก็จะมาสอนวิชาเดิม เพราะฉะนั้นนะครับไม่ว่าจะเป็นอาจารย์หรือนักเรียนนะก็จะเป็นอย่างนี้อยู่แล้วก็คือตารางเรียนนะครับ เพราะฉะนั้นผมก็สอนทุกๆวันศุกร์เวลา 4:45 จนถึง 5:45 เนี่ยผมต้องมีสอนภาษาไทยป .1/1 นะครับ แล้วก็ใส่นะครับใส่รายชื่อลงไปนะครับ หมายความว่าในวันศุกร์ถัดไปนะครับผมก็ไม่ต้องตั้งอีกนะครับ ผมก็แค่เข้ามาดูว่าตารางวันนี้ผมมีชัดเจนอยู่แล้วว่าทุกๆวันศุกร์ผมมีนะครับ อาจารย์ก็ต้องจำให้ได้ นักเรียนก็อาจจะจำได้นะครับ หน้าที่ของนักเรียนคือถ้าเกิดจำไม่ได้คุณก็เข้ามาเช็คนะครับ เข้ามาเช็คหรือจะมีการแจ้งเตือนไปนะครับ มันจะมีเมลแจ้งเตือนไปหาเขานะครับ ถ้าเกิดกรณีเขาเปิดการแจ้งเตือนของ Google ไว้นะครับ ก็เสร็จแล้วนะครับ ก็ตั้งเป็นก่อน5นาที อาจารย์กดบันทึกครับ คือตัวนี้เนี่ยนะครับ ข้อมูลมันจะส่งไปหา ข้อมูลเขาจะส่งข้อมูลเนี่ยจะส่งไปหาทาง ตะวันนะครับ ข้อมูลจะส่งไปหาตะวันนะครับ โอเค เสร็จแล้วนะครับ เรากดบันทึกครับ นะครับเห็นไหมครับ กดบันทึกคุณต้องการส่งคำเชิญถึงผู้เข้าร่วม ที่ใช้ Google ปฏิทินไหม ก็คือส่งไปหารายชื่อที่เราแอดเข้าไปก็คือเมื่อกี้นะครับที่ผมพูดครับไม่ต้องส่งมันก็จะไม่มีการส่งแจ้งเตือนไปหานักเรียนนักเรียนก็ต้องเข้ามาเช็คดูเองนะครับ และคุณก็ต้องรอให้เขาเข้ามาเช็คถึงจะได้ผลตอบกลับว่าเขาเข้าร่วมไม่เข้าร่วมนะครับกรณีอย่างเงี้ยนะครับเขาต้องมีการติ๊กด้วยว่าต้องเข้าร่วมไม่เข้าร่วมนะครับแต่เราเข้าใจแหละว่ามันเป็นไฟบังคับว่าคุณต้องเข้าร่วมต้องกดเข้าร่วมอย่างเดียวนะครับอาจจะมีบางจังหวะที่เขาอาจจะลาไงครับ ก็คือลาแบบลาป่วยลาอะไรอย่างเงี้ยครับก็คือเขามาเข้าเรียนไม่ได้นะครับเขาก็จะลงลาอาจารย์ก็จะรู้แล้วว่าวิชาเนี้ยนักเรียนไม่ได้เข้านะ พอจะเข้าใจไหมครับอาจจะประมาณนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมกดส่งนะครับเพื่อผมอยากจะรู้ว่าการตอบรับของนักเรียนเนี่ยจะเข้าร่วมไหมนะครับก็กดส่งไปครับ นะครับผมส่งไปแล้วนะครับมาดูในตารางของตะวันนะครับเข้าใหม่นะผมขออนุญาตเข้าใหม่นะครับ คลิกออกนะครับแล้วก็มาที่ตรงนี้นะครับแล้วก็กดที่Calendar นะครับคลิกเข้ามาครับเนี่ยมันจะมีตารางขึ้นโผล่แล้วครับก็คือวันที่27นะครับก็จะบอกเลยนะครับ 4:45 นะครับถึง 5:15 เรามีเรียนนะครับ อันนี้คือของอาจารย์จะขึ้นเป็นสอนภาษาไทยแต่ถ้าเกิดคุณอยากจะ ตั้งให้ถ้าเกิดอาจารย์อยากจะตั้งให้นักเรียน เป็นคนเข้าใจ ก็จริงๆแล้วอาจารย์ต้องตั้งให้นักเรียนเข้าใจนะครับวิธีการแก้ไขคือ กรณีอยากจะอาจารย์อยากจะแก้ไขนะครับวิธีการก็คือมาคลิกอย่างนี้ครับ แล้วก็กดแก้ไขครับ คือเราอ่ะต้องเราอาจารย์เราเป็นคนเข้าใจอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเราต้องตั้งให้ นักเรียนเข้าใจนะครับ ให้นักเรียนเข้าใจเรียนอย่างเงี้ยครับปึ๊บก็กดครับกิจกรรมนี้นะครับ คุณต้องการส่งอีเมลอัปเดตไปไหมนะครับ ไม่ต้องแล้วนะครับไม่ต้องแล้วไม่ต้องส่งตัวอัปเดตไปแล้ว แต่มาดูของนักเรียนใหม่อีกรอบหนึ่งครับ เรารี ครั้งหนึ่งครับเปลี่ยนแล้วครับถ้าเกิดเราอยากเพราะว่าเราตั้งนะครับอาจารย์เป็นคนตั้งอาจารย์ต้องสื่อสารให้กับนักเรียนผู้เข้าใจใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นอาจจะเปลี่ยนเป็นเรียนนะครับแต่ตัวเองต้องเข้าใจนะว่าตัวเองคือเป็นคนสอนโอเค ตามนี้นะครับหรือจะตั้งสื่อสารกันให้เข้าใจยังไงก็ลองไป adapt ใช้ดูนะครับมันก็จะขึ้นอย่างนี้ครับ ขึ้นอย่างนี้นะครับก็จะเห็นแล้วว่ามันขึ้นอย่างนี้ โอเค เสร็จแล้วนะครับอันนี้โทษทีครับ คราวนี้นะครับคราวนี้มาดูกันครับผมไปเข้าดูตัว Gmail นะครับจริงๆมันจะมี Gmail นะครับ Gmail มานะครับ พอดีใน มือถือผมไม่ได้เปิดแจ้งเตือนไว้นะครับผมพามาดูในนี้ก็ได้นะครับก็จะขึ้น Gmail อย่างนี้ครับ Mail Training ก็คือเมลอาจารย์นะครับมีการแจ้งเข้ามาครับก็คือ สอนภาษาไทยก็คือเรียนนั่นแหละครับที่เราไม่ได้แจ้งกำหนดแก้ไขเข้ามานะครับเห็นไหมครับก็จะมีอาจารย์ส่งแจ้งเข้ามาเรียนนะครับวิชาภาษาไทยนะครับก็คือกิจกรรมนี้นะครับในชุดเนี่ยปุ๊บปุ๊บตะวันก้อนแพงนะครับคุณจะไปหรือไม่ไปเห็นไหมครับคือถ้าเกิดคุณกดไม่ไปนะครับรายการเนี้ยมันก็จะไม่โผล่ใน ห้องอาจารย์นะครับ ในรายการในกรณีที่อาจารย์กำหนดไว้นะครับ อย่างเงี้ยครับ มันจะขึ้นโชว์อย่างเงี้ยตอนนี้ผู้เข้าร่วมนะครับ ผู้เข้าร่วมที่เราส่งไปเนี่ยนะครับ ก็คือมี 2 คนนะครับ อาจารย์ส่งไป 30 คนก็จะขึ้น 30 คน ตอบรับเนี่ยนะครับ มีแค่คนเดียวก็คือตัวอาจารย์เอง ก็คือตัวผู้จัดนะครับ ตัวผู้จัดเนี่ยมันจะตอบรับอัตโนมัติอยู่แล้วนะครับ แต่ว่านายตะวันเนี่ยยังไม่ตอบรับนะครับ นายตะวันต้องมาดูเนี่ยครับเข้ามาดูเมล นักเรียนต้องเข้ามาดูเมลแล้วก็ตอบรับอาจารย์นะครับ แต่ถ้าเกิดคุณเปิดแจ้งเตือนไว้ มันจะมีการแจ้งเตือนในมือถือเลยนะครับ แต่ถ้าเกิดคุณปิด เพราะฉะนั้นเนี่ยเข้าไปที่ตั้งค่าแจ้งเตือนแล้วก็เปิดแอป การแจ้งเตือนของ Google ไว้นะครับ มันก็จะแจ้งเตือนมานะครับ กดไปนะครับ ก็หมายความว่าเราพร้อมที่จะเข้าเรียนในวันนั้นนะครับ ก็คือพร้อมที่จะเข้าเรียนในวันที่ วันศุกร์นะครับ วันศุกร์นะครับ แล้วก็ เนี่ยครับวันศุกร์ที่ 27 นะครับ เวลา 4:45 นะครับ จนถึง 5:45 นะครับ นะครับ วิชาเรียนก็คือวิชาภาษาไทยของป.1/1 นะครับ ก็เรากดไปครับ โอเค เรากดไปเสร็จเรียบร้อยครับ มันก็จะขึ้นตอบรับนะครับ ก็ขึ้นตอบรับ ถ้าเกิดใครที่ ไม่อยากดูในเมลนะครับ หรือคนที่เข้ามาดูในตารางปฏิทินนะครับ ก็จะขึ้นตัวนี้ เราสมมุติว่าเราเห็นปฏิทินใช่ไหมครับ มันก็จะขึ้นกดเรากดไปเนี่ย มันก็ขึ้นตอบรับเนี่ยครับนักเรียนก็จะเห็นว่าตอบรับ อาจารย์ก็จะอาจารย์ refresh ครั้งหนึ่งครับ อาจารย์ refresh ครั้งหนึ่งนะครับ ก็จะเห็นแล้วว่านายตะวันตอบรับมานะว่าเข้าเรียนเห็นไหมครับ ก็จะขึ้นแล้วนะครับ ตอบรับมา2รายการแล้วรู้แล้วว่าถ้าเกิดนักเรียนคุณส่งไป 30 คนนักเรียนตอบรับมากี่คนคุณก็จะเห็นรายการว่าโอเค นักเรียนตอบรับมาครบนะ วิชาเขาเนี่ยนะครับ นักเรียนต้องเข้าเรียน 30 คนเขาก็จะไปเช็คชื่อในวิชา อาจารย์ก็จะเข้าไปเช็คชื่อในวิชาอีกทีหนึ่งว่านักเรียนมาครบ 30 คนไหมพอเข้าใจไหมครับคอนเซ็ปต์ก็จะประมาณนี้ นะครับ เห็นไหมครับแต่ถ้าเกิดคุณตอบว่าไม่นะครับ คุณก็ต้องใส่เหตุผลว่าไม่มาเพราะอะไรนะครับ อันนี้ผมไม่ได้ยกตัวอย่างให้ดูนะว่าตอบไม่เพราะอะไร นะครับ ก็คือวิธีการไม่ก็คือตอบอย่างนี้ครับอ่ะไม่ไปครับ คือคุณ เดี๋ยวนะโทษทีครับ ต้องไปที่นายตะวันนะครับ กลับมาหานายตะวันครับ ก็คือนักเรียน อันนี้คือห้องนักเรียนนะครับ คุณตอบไปเนี่ยมันก็จะขึ้นเป็นสีฟ้าให้ ตอนแรกมันจะเป็นขึ้นเป็นโปร่งแสงนะครับ ปึ๊บเราติ๊กไป ถ้าเกิดเราติ๊กไม่ไปล่ะ นะครับ ตอบกับกิจกรรมนี้ซ้ำนะครับ เรากดยืนยันครับ ปึ๊บเราบอกเรา cancel หนูไม่ไปแล้ว นะครับ ไม่เข้า สวัสดีครับต้องขออภัยด้วยนะครับ เมื่อกี้มันหลุดไปอ่ะ เดี๋ยวมาต่อนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าผมพูดถึงไหนนะครับ อาจจะพูดถึงเรื่องของการตอบรับนะครับโอเคนะครับ อันนี้คือตัวเมลของอาจารย์นะครับ ถ้าเกิดเขาตอบรับมาย้ำอีกทีหนึ่งนะ ถ้าเกิดเขาตอบรับมาก็จะขึ้นเครื่องหมายอย่างนี้ครับ ก็จะเห็นจำนวนผู้เข้าร่วมตอบรับอย่างนี้ครับ แต่ถ้าเกิด ขอ เช่นตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับ อันนี้ผมตอบรับไปแล้ว เราเปลี่ยนใหม่แล้วกันเราเปลี่ยนใหม่นะครับเราเปลี่ยนเป็นไม่ไปนะครับ ถ้าเกิดนักเรียนตอบไม่ไปนะครับ ทางอาจารย์ก็จะอัปเดตกลับมาครับโอเค ก็จะขึ้นอย่างนี้ครับ ทุกคนปฏิเสธต้องบอกอย่างนี้ครับ อาจารย์คือกรณีที่ขึ้นว่าทุกคนปฏิเสธหมายความว่าคุณส่งไป 30 คนทั้ง 30 คนปฏิเสธนะครับมันถึงจะขึ้นอย่างนี้ เนื่องจากผมส่งไปหาคุณตะวันคนเดียวนะครับทำให้ คุณตะวันปฏิเสธกลับมามาเลยกลายเป็นว่าทุกคนปฏิเสธนะครับ หมายความว่าถ้าเกิดอาจารย์ส่งไปหานักเรียน 30 คนนะครับ แล้วถ้าเกิดมีการปฏิเสธแค่ ถ้าเกิดปฏิเสธไม่ถึง 30 คน อาจารย์ก็ยังสามารถที่จะสอนหรือยังมีห้อง meeting อย่างนี้นะครับ ขึ้น meeting อย่างนี้เหมือนเดิมนะครับ นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ กรณีอย่างนี้นะครับ ส่งไป 30 คนก็เป็นไปได้ที่นักเรียนจะเข้าไม่ครบนะครับ ปฏิเสธกลับมา 5 คน 10 คนอย่างเงี้ยนะครับ ก็ยังสามารถประชุมหรือว่าสอนได้เหมือนเดิม ยังสามารถกดสอนได้เหมือนเดิมนะครับ อาจารย์นะครับโอเคนะครับ กรณีทุกคนปฏิเสธก็ต่อเมื่อ 30 คนนะครับ ที่ส่งไปปฏิเสธทั้งหมดนะครับนี่คือกรณีนี้นะครับสำหรับวันนี้ก็เดี๋ยวผมก่อนหน้านี้ผมทำเปิดห้องไปแล้วมันทำให้วิดีโอผมหลุดนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าผมทำอีกมันจะหลุดไหมนะครับ ก็เดี๋ยวเรามา test กันครับสมมตินักเรียนไปแล้วกันนะครับ นักเรียนสามารถกดย้อนกลับมาไปได้เหมือนเดิมนะครับ อันนี้ขอโทษทีนะครับหน้าอาจารย์นะครับ สมมุติว่าอาจารย์มาเช็คแล้วโอ้โห วันที่ 25เราต้องมีสอนตั้ง กี่คนโอ้โห200 คนนะครับโอเค200 คนนะครับ ตัวนี้ผมยกตัวอย่างไปนะครับ มันรันเวลาไปแล้วนะครับ เมื่อกี้ผมคิดว่าตัวเองอัดอยู่นะครับ มันรันเวลาไปแล้วอ่ะผมมันคิดพูดอยู่คนเดียวนะครับโอเคเราไม่เป็นไรเราเข้าไปนะครับ สมมุติว่ามันถึงเวลาแล้วกันนะครับ เราย้อนกลับมา สมมุติมันถึงเวลานะครับ อาจารย์จริงๆก่อนหน้านี้มันจะมีแจ้งเตือนมาแล้วนะครับ แต่ต้องขออภัยจริงๆวิดีโอผมมันหลุดนะครับ มันจะมีแจ้งเตือนว่าถึงเวลาอาจารย์แล้วนะครับถึงเวลาอาจารย์เสร็จแล้วอาจารย์กดนะครับ หรือมันเลยเวลาไปแล้วนิดนึงอาจารย์มากดช้านะครับ ก็กดที่ อาจารย์มากดที่เข้าร่วมนะครับ เข้าร่วม meeting นะครับ แล้วก็ กดเปิดไมค์ปิดไมค์ตามอาจารย์นะนี่ผมขออนุญาตปิดไปก่อนนะครับ เดี๋ยววิดีโอผมจะหลุดนะครับ ผมขออนุญาตปิดไว้นะครับมาดูกันนะครับ วิชาที่เราจะ meeting คือวิชาภาษาไทยที่อาจารย์ต้องสอนนะครับ โทษทีนะครับ ติดนิสัยครับว่า meeting นะครับ จริงๆก็คือการสอนของอาจารย์นะครับ เข้าร่วมเนี่ยสำหรับนักเรียนนะ อาจารย์ต้องเป็นคนนำเสนอนะครับ อาจารย์คือคนสร้างห้องผู้จัดก็คือใช้เป็นการนำเสนอ ส่วนนักเรียนเป็นเข้าร่วมนะครับโอเคครับ อาจารย์นำเสนอครับ กดนำเสนอไปนะครับ อาจารย์ก็กดแชร์ครับ ก็จะมีการแชร์แบบ Chrome Tab นะครับเกิดสกรีนนะครับ ก็คือหน้าจอตัวเนี้ครับ หน้าจอนี้ของเรานะครับ หน้าจอ meeting ของเรา แล้วก็ตัวWindows ก็คือหน้าจอตัวแอป Windows ตัวนี้ของเรานะครับ โอเค ผมขออนุญาตแชร์เป็นตัว Chrome tab แล้วกันนะครับ ก็คือแชร์เป็นช่องทางการเรียนรู้ของผมแชร์อย่างเงี้ยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ หน้าจอนี้ก็จะไปโผล่ให้นักเรียนเห็นนะครับ ก็เหมือนกับว่าถ้าเกิดนักเรียนเข้ามานักเรียนก็จะเห็นหน้าจอ share screen ของเรานะครับ แต่ถ้าเกิดอาจารย์ไม่แชร์มันก็จะเห็นมันก็จะไม่มีหน้าจออะไรครับมันก็จะเห็นเป็นรายการของ คนที่เข้าร่วมนะครับมาดูกันครับโอเค สมมติว่ามันถึงเวลาแล้วนะครับ นักเรียนก็เหมือนกันนะครับ ปกติมันจะมีให้เข้าเลยนะครับ กดแจ้งเตือนมาแล้วมีให้เข้านะครับ แต่ต้องขออภัยจริงวิดีโอหลุดนะครับโอเค ไม่เป็นไรครับ ถ้านักเรียนมาช้านะครับ ก็มาคลิกที่ตารางเรียนของเราเนี่ยครับขีดสีแดงที่มันโผล่ลงมาคือเวลามันล้นลงมาแล้วนะครับ เห็นไหมนะครับ เพราะฉะนั้นเรามาคลิกตรงนี้ครับ แล้วก็กดเข้าร่วมครับ กดเข้าร่วมเสร็จครับ คุณก็เปิดอะไรปกติครับ เราอย่าไปกดนำเสนอนะ ของเราคือกดที่เข้าร่วมครับ เห็นไหมครับ เราก็จะกดเข้าร่วมมา คนที่เป็นผู้จัดก็จะเป็นตัวนี้ครับ ช่องทางการเรียนรู้นะครับ ก็เลยเราก็จะเห็นรายชื่อครับเห็นไหม นะครับนี่คือนักเรียนนะ นี่คือนักเรียนนะครับ เพราะตอนนี้อาจารย์ไม่ได้แชร์นะครับ ถ้าเกิดอาจารย์เริ่มนำเสนอนะ อาจารย์เริ่มแชร์สอนนะ โอเค อาจารย์เปิดหน้านี้นะครับ นักเรียนก็จะเห็นหน้าที่อาจารย์แชร์ เห็นไหมครับ ก็จะเป็นอย่างนี้ครับ ถ้าเกิดเข้ามา 30 คนก็จะมีรายการขึ้นมา 30 คนตรงนี้นะครับ อาจารย์ก็ เอ้าทำไมแชร์แล้วไม่สามารถเห็นได้ว่า เอ้ย ใครเข้ามาบ้างนะครับ อาจารย์ก็ไม่ยากนะครับ อาจารย์ไปสามารถที่จะคลิกเข้ามาตรงนี้ อาจารย์สามารถเปิดได้2หน้านะครับ อาจารย์เปิดผู้นำเสนอแล้ว อาจารย์ต้องเปิดเข้าร่วมก็ได้ เห็นไหมครับ อาจารย์เปิดเข้าร่วมมาก็จะมี2หน้าครับ อาจารย์ก็จะเห็นสามารถ control ได้ สามารถเปิดเสียงปิดเสียงได้นะครับ ควบคุมได้ หน้าจอหนึ่งเอาไว้สำหรับ share screen นะครับในการสอนนะครับ อีกหน้าจอหนึ่งเอาไว้สำหรับเช็คชื่อนักเรียน หรือว่าเช็ค control ตัวบุคคลที่เข้ามาได้ เห็นไหมครับ ตัวหนึ่งคือผู้จัด ตัวหนึ่งคือนำเสนอ ก็จะประมาณนี้สำหรับอาจารย์และก็นักเรียน นะครับ ง่ายๆเท่านี้เองนะครับ แล้วสำหรับแล้วมันจะรู้ได้ไง แล้วมันจะดีได้ไงว่า ถึงเวลาแล้วมันจะมีการแจ้งเตือนไหม มี ข้อดีของมันคือถ้าเกิดถึงเวลาที่กำหนดนะครับ อย่างเช่น ถึงเวลา 5 โมงเมื่อกี้ครับ ตอนนี้คือ 5 โมง 2 นาทีใช่ไหมครับ ตัวนี้มีการแจ้งเตือนเข้ามาในมือถือนะครับ ย้ำนะครับ ถ้าเกิดคุณเปิดแจ้งเตือนแอป Google ไว้นะครับ มันก็จะมีการแจ้งเตือนมาเหมือนนาฬิกาปลุกเลยนะครับ ก็เหมือนกับนาฬิกาปลุกของคุณแจ้งเข้ามาว่าคุณมีวิชาเรียนนะครับ มีวิชาเรียนภาษาไทยนะ เวลาเท่านี้นะ ถึงเวลาแล้วนะครับ ตามที่เรากำหนดไว้ว่าก่อน 5 นาที ก่อน 3 นาที ก่อน 15 นาทีครับ มันจะมีแจ้งเตือนไป นะครับ เหมือนนาฬิกาปลุกเลยครับ มีแจ้งเตือนมา ถ้าเกิดคุณปิดการแจ้งเตือนไว้ มันก็จะไม่แจ้งเตือนนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ต้องไปเปิดการแจ้งเตือนสำหรับ Google ไว้ นะครับ ง่ายๆเพียงเท่านี้ครับ พอประชุมเสร็จก็กดออกครับ แค่นั้นเองนะครับ ง่ายๆมากนะครับ สำหรับวันนี้ก็ผมมาพูดเท่านี้นะครับสำหรับใครที่ไม่เข้าใจหรือว่าอยากสอบถามเพิ่มเติมก็คอมเมนต์มาด้านล่างนะครับ เดี๋ยวผมมาตอบให้นะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อไป นะครับ ก็หวังว่าทั้งอาจารย์แล้วก็นักเรียนจะเข้าใจนะครับ ฝากเรื่องนึงครับ ย้ำอีกเรื่องนึงก่อนจากไปนะครับ อาจารย์นะครับต้องสื่อสารกับนักเรียนให้เข้าใจว่าต้องเข้าไปดูตาราง นะครับ สิ่งที่สำคัญคือต้องมีตัว Account Gmail นะครับสำหรับนักเรียนทุกคนนะครับ ก็ต้องอาจารย์ต้องสื่อสารเรื่องพวกนี้นะครับ ให้นักเรียนเข้าใจนะครับสำหรับมหาลัยหรือมัธยมปลายเนี่ยก็คงเข้าใจได้ง่าย แต่สำหรับนักเรียนประถมเนี่ยก็คงต้องให้ผู้ปกครองนะครับ มี ส่วนร่วมนะครับในการฟังเรื่องของการอธิบายเรื่องของ Account Gmail แล้วก็ขั้นตอนการเข้าไปนะครับ หรือถ้าเกิดจะ เป็นพระคุณนะครับ ก็ส่งวิดีโอนี้ให้เขาดูนะครับเผื่อทางนักเรียนหรือทาง ผู้ปกครองเขาจะได้เข้าใจมากขึ้นนะครับ หรือเขาไม่เข้าใจเขาอาจจะได้มาสอบถามทางผมโดยตรงนะครับ ผมก็จะได้ตอบได้นะครับ ช่วยแรงอาจารย์ในการตอบให้นะครับ ในการใช้ Google Meet แล้วก็ตัว Calendar นะครับ หรือปฏิทินของ Google นะครับ ในการเช็คตารางเรียนของอาจารย์เองนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ครับ สวัสดีครับ